ຄັ້งแรกที่สาวดีมพาสาวครีมมาขึ้นพี่น้อง แม่ค้าสั่น สบายดี
สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวครีมเด้อจ้ะพี่น้อง
6 โมงแลงจ้ะ
ตอนนี้กำลังสิพาเพิ่นนั่ง MRT ຄັ້ງແລກเด้อพี่น้อง เคยนั่งอยู่บ่เกียว บ่เคยบ่
ไม่เคยค่ะ
รถอันนั้นพี่น้อง รถไฟฟ้าเหรอ
ไปพี่น้อง กำลังสิย่างไปบ่
ย่างไปเนาะ
ย่างไปขึ้น
สถานี
ในนี่บ่
เออ ไปเด้อพี่น้อง
พี่น้องค่ะเด้ สถานีรถบ่ ไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้า เฮาสินั่งรถไปเยาวราชเด้อพี่น้อง โอ้ โหดวันรถยามแลง
พี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่นี่ เฮาก็สิพาสาวครีมโค้งมานี่ แล้วก็สิไปลงอยู่ที่วัดมังกรเนาะ วัดมังกร BL29 เนาะ จากนี่ BL07 ลงไป โครงข่ายไฟฟ้าและ MRT มหานคร ไปเด้อพี่น้อง เยี่ยม ไป ไป พี่น้อง สาวครีมขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ระวัง <laughs> เป็นไงจ๊ะ
ตกใจ
ลงไปทางแล้วเนาะ วัดมังกร BL29
2 บาท
นี่ ໄດ້ເລີຍ ໄປສາວຄຣີມ.
ເປັນປີ້ແບບນີ້ບໍ?
72 บาท สองคน ໄປພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ສາວຄຣີມຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. สาวครีมเพิ่นขึ้นแล้ว ຄັ້ງແລກທີ່ສາວດີມພາສາວຄຣີມມາຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ. ແມ່ຂາສັ່ນນະຈ້ະນະ. ໂອເຄ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຕຶກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປເດີພີ່ນ້ອງ. ຮະ? ເອີ ລໍ ຢ່າໄປໄກເດ້ຄຣີມ. รอรถไฟมา ໂອເຄ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ไปท่าพระนะ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ສາວຄຣີມກຳລັງອັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຖືເອົານີ້ບໍ?
ໃຊ່ ແມ່ ຜ້າປິດປາກ ຜ້າປິດປາກໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ຕຸກໄປແລ້ວ.
ຂຶ້ນເລີຍບໍ?
ຂຶ້ນເລີຍປະ ເຂົ້າມາ.
ເຮົາຊິໄປໃສບໍ?
ວັດມັງກອນ.
ວັດມັງກອນ.
ທາງສູງ.
ເຮົາຢ້ານເມົາ.
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຢູ່ລົດໄຟເດີ ລົດໄຟຟ້າບໍ່ເດ້. ເຮົາຢູ່ເທິງລົດ ເຮົາກໍຊິແນມໄປກໍຊິເห็ນຕຶກ. <laughs> ສວຍບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ກຳລັງຊິຄ່ຳຊິມືດເນາະ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິຄິດຮອດບ້ານ ກຳລັງຄິດຮອດບ້ານ. ຝົນຕົກ.
ໄປຫາບໍ? ໄອຈີ ວິດີໂອ. ອິນຫົວນະ ຄັ້ງແລກເດ້ຈ້າ.
ໂອເຄ ພໍແລ້ວ. ພໍແລ້ວ.
พี่น้อง นี่ว่าสิไปไสต่อนี่นะ
ไปวัดมังกร
ไปวัดมังกรเด้อพี่น้อง เฮาลงจากรถไฟแล้วสิไปขึ้นรถไฟต่อ บ่ฮู้คือกัน ดีมพาไปพี่น้อง อู้ บรรยากาศฝนตกพี่น้อง หว่าง 3-4 โมงนี่ฝนตก
สาวครีมกำลังย่างเนาะ นี่เด้อพี่น้อง โอ้ย
ไปเด้อค่ะพี่น้อง ไปเด้อค่ะ ไปวัดมังกร แม่นบ่
เออ ไปเด้
ยืนงงในดงรถไฟ
ยืนงงหั่นเด้ เด้ เขาเจ้าก็สิบอกเนาะ อันนี้ ไปสนามไชย วัดมังกร สีลม ชานชาลา 2 ไปจะไป ไป
พี่น้องเบิ่งวิวบรรยากาศแสนวิว <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า ฝนตกเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้เฮากำลังรอรถไฟมาเนาะพี่น้อง เฮาสิไปวัดมังกร ค่ะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เด้อจ้า อยู่สถานีรถไฟ ยาวบักคักเลย
คนเต็มเลย
คนเต็มเลยพี่น้อง อู้ นะ คนหลายๆ น่ะ คนเต็มเลย หว่างเฮานั่งมาหว่างหั้นคนบ่หลายเนาะ ธรรมดา
มาถ่ายเอาคนมาถ่ายเอา มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วเด้อ กำลังสิขึ้นรถเด้อค่ะเด้อ ค่ะ
สถานีต่อไป สถานีสนามชัย ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
สิฮอด สิฮอดแล้วเด้อค่ะ สิฮอดแล้ว พี่น้อง ตอนนี้เฮาลงจากรถไฟแล้วเด้อค่ะ กำลังสิไป <laughs> พี่น้องตอนนี้เราฮอดวัดวังกรแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ BL 29เราสิไปเยาวราชบ่บัดนี้
เออเอาข้างนี้ก็ได้วะ Exit information ไปเยาวราชไป
ไปเยาวราชค่ะ ไปเด้อค่ะพี่น้อง ไปเด้อค่ะเด้อ ใครเห็นกันกะทักเลยเด้อจ้า ถนนเยาวราช
นี่ทั้งจะไป
เกือบค่ะเกือบค่ะอยู่พุ่น
คนลงก็ได้
เกือบมาบ่ได้ เกือบออกมาบ่ได้
ตามมาจากบอกเนาะ
ทางออกหมายเลข1ถนนเยาวราช ไปเด้อค่ะพี่น้อง ออกเลยเด้อจ้าพี่น้องฮอดเยาวราชบ่ ถึงเยาวราชแล้วเด้อพี่น้อง ป้าบรรยากาศมืดไวแฮง ถึงแล้วเยาวราช
พี่น้อง ฮอดเลยเด้อพี่น้องถนนเป็นสนาม
อาสิมาว่านี่ฝนตกเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้อง
ฝนตกพี่น้องถ้าแต่มันหยุดเนาะเฮาก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยเป็นในความรู้สึกอยู่
วินหัวหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องแต่ก็ตื่นเต้นแฮงสครีมขาสั่นเลยขึ้นลิฟต์ก็ยาก
ขาสั่น
แบบมันไหวหั้นนะพี่น้อง
เพิ่นย้านมันได้เลื่อน ย้านมันได้เลื่อนเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อ
ครั้งแรกครั้งแรกเราก็สิมาเห็น
เป็นจั่งใด
เยาวราช นี่พาแหละไปรอพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนตื่นเต้นแฮงนั่งรถไฟ
รอชม EP ต่อไป
<laughs> บ๊ายบายฝากติดตามด้วยเด้อจ้าช่องดีมสลา18
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง ทีมสาวลาว19